ไอ้ปืน ทำไมฉันมันใส่กระสุนเนี่ย ดูว่าจะดูขนาดไหนเนี่ย มึงไปสมพง ทำซะ อันนี้แน่ๆเลยฮะแน่ๆเหรอใช่แล้วอ่ะฉันการกระสุนอะไรไปขายซะหน่อยอ่ะ นายมันทำได้นะ แต่ฉันขี้เกียจให้นายทำเฮ้ยบูททำไมนายขี้เกียจตังนี่เบี้ยเลยทำเลยเฮ้ย ไหนดูกระสุนหน่อย กระสุนเบิ่มเลยเบิ่มขนาดนี้ดูเหมือนว่า ต้องใส่ในทางนั้นสินะ ทางสีส้มเลยตอนนี้ ใส่กันดีกว่า อันนี้สีเหลืองเดี๋ยวใส่ดีกว่า เฮ้ย ผ่านแล้ว ไหนอันนี้ กระสุน สีเทามันกระสุนอะไรวะ ไม่ใช่เลย โอเค ลองปั่น กระสุนอะไรอะ ลองแบบ ใส่นี่ ลองหยิบมาหน่อย โอเคหยิบมาแล้ว นี่สมอง เฮ้ยพุทธมีอะไร นายทำอะไรอยู่นายช่างกระสุนอะไรอยู่ กระสุนแบบนี้เพื่อนกระสุนแบบนี้ครับ กระสุนแบบนี้สีเหลืองๆหน่อย น่าสนใจลองดีฉันหน่อยแน่ใจเหรออะไรกู มันเป็นไปได้โอเค อู้แรงเกิน โอเคไหม โอเคกูตาจริง เฮ้ยปืนกระสุนเนี่ยโคตรแรงกันไป ไปแม่ง เหลือแค่2อันสุดท้ายแล้วสินะ ลองใส่ดูก็ได้ นี่ ปั่นเลย สีดำเลยครั้งนี้ แล้วขอรีปืนกันนะ ใส่เสร็จแล้ว ปืนแบบ นี่ นี่ได้แล้ว ว่าแต่อันนี้ทดลองกับใครดี นี่สมบง ไอ้พี่โลกเว้ยมุดนั่นเกิดใหม่แล้วใช่เกิดใหม่มันมาไง แล้วอะไร คือฉันได้ใส่กระสุนมาแล้วอ่ะ อ๋อแล้วกระสุน สีอะไรแดงหรือส้ม แดงหรือส้มเหรอใช่ นั้นลองต้องลองสักหน่อยได้เลย อู้แรงเกินโทษที ไม่เป็นไรสมมติ ฉันแค่นี้มันยังอ่อนหัก ไม่ต้องตี หอมจริงๆ เฮ้ยมันจะเป็นปืนยิงไฟเวอร์ชันใหม่มั้ง เฮ้ยคิดอะไรออกแล้ว ครับแมน มีอะไรครับ ผมมีอะไรครับคุณสมพงษ์ ฉันจะทดสอบปืนอันนี้หน่อย อ๋อเหรอครับ ใช่อะไรครับกระสุนน่ะสีส้มและสีแดงอะมันเป็นลูกไฟนะอ๋อเหรอครับ ถ้าเราทดลองว่ามันจะมีผลอะไรกับนายไหม ได้เหรอครับ รอแบบ ไม่เป็นไรครับ เออว่ะนายเป็นอมตะนี่นะใช่ครับ ขอซองหน้าที่แรงๆสุดนะ ได้เลยครับ ยิงไว้ค่อยๆนะยิงไว้ค่อยๆค่อยๆ จับไว้ดีนะฮะได้เลยครับ